วันนี้เราจะมาปลูกผักชีในแก้วพลาสติกค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีไม่กี่อย่างค่ะ ก็มีเมล็ดผักชี อันนี้เป็นเมล็ดผักชีที่เราบ่มแล้วนะคะ ถ้าดูใกล้ๆเนาะตอนนี้เนี่ยรากออกเยอะเลยนะคะ วิธีการบ่มเมล็ดผักชีนั้นเรามีคลิปทำไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็มีแก้วพลาสติกค่ะ อันนี้ก็เป็นแก้วพลาสติกธรรมดา ที่สำคัญเราควรเจาะรูด้านล่างด้วยค่ะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศ ถ้าดูใกล้ๆเนาะ เจาะรูแล้วนะคะ สี่ห้ารูเนาะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศ ถ้าเราไม่เจาะรูนี้เนาะ รากอาจเน่าได้นะคะ อันนี้ก็แก้วพลาสติกธรรมดา ทีนี้มาดูดินค่ะ ดินที่เราใช้นี้ ก็เป็นดินถุงที่เราซื้อมา เราผสมเม็ดสีขาวไปด้วย อันนี้คือเพอร์ไลท์ เขาช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่เราใส่ไปลงไปนิดหน่อย ถ้าเป็นเม็ดสีขาวๆตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ สูตรเจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราผสมดินเข้ากันดีแล้วค่ะ เราก็เอาดินมาใส่ในแก้วพลาสติกค่ะ เราเหลือข้างบนไว้นิดหน่อยนะคะ เพื่อหว่านเมล็ดเนาะ แล้วก็ เพื่อเอาดินกลบเมล็ดด้วยนะคะ ประมาณเหลือสักประมาณหนึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เหลือประมาณนี้นะคะ กดดินนิดหน่อยไม่ต้องกดเยอะค่ะ นิดเดียวค่ะ ก็เหลือข้างบนไว้ประมาณสักหนึ่งนิ้ว ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะหว่านเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะหว่านเมล็ดผักชีแล้วค่ะ เราก็เอาเมล็ดผักชีออกมาแล้วก็หว่านกระจายให้ไปทั่วๆค่ะ เมล็ดผักชีที่เราบ่มแล้วเนี่ยเขางอกแล้วเนาะ เวลาเราเอามาหว่านแบบนี้เนี่ยเขาก็จะโตไวค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบเมล็ดนะคะ ให้มีความหนาประมาณสักหนึ่งเซนค่ะ แล้วก็รดน้ำอีกครั้งค่ะ ก็รดพอชุ่มค่ะ หลังจากสามวันค่ะ ตอนนี้เราก็เห็นได้ชัดเจนเลยเนาะว่าเมล็ดผักชีเราก็เริ่มงอกแล้วค่ะ เห็นได้อย่างชัดเจนก็มีใบเลี้ยงออกมาสองใบเนาะ อย่างสองแก้วนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็งอกเยอะนะคะ ในการดูแลทั่วไปเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ แต่อย่าให้เปียกแฉะนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ให้เขาอยู่ในที่มีแสงแดดค่ะ วันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคมค่ะ ก็เป็นเวลา สิบห้า วันแล้วค่ะ ที่เราได้อัปเดตครั้งที่แล้วค่ะ ก็จะเห็นว่าภายใน สิบห้า วันนี้นะคะ ผักชีของเราเจริญเติบโตเร็วมาก ตอนนี้เนี่ยก็มีใบแท้ออกมานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะปลูกในแก้วพลาสติกเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตดีใช้ได้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ ที่เราได้เพาะเมล็ดผักชีในแก้วพลาสติกนี้ค่ะ เขาก็เจริญเติบโตขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีใบแท้ออกมา ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถเก็บมาปรุงอาหารได้ค่ะ เราก็จะตัดส่วนบนมาปรุงอาหารนะคะ จากตรงดินนี้นะคะ ขยับขึ้นมาข้างบนเนี่ย เราก็ตัดให้สูงขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว เผื่อด้านล่างเนี่ยเขาก็จะได้เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็มีผักชีให้เราเรื่อยๆเนาะ เราก็ตัดด้านบนออกมาค่ะ ส่วนนี้เนี่ยเราก็เอามาปรุงอาหารได้ค่ะ แล้วก็ส่วนนี้เนี่ยเขาก็มีตออยู่นะคะ เขาก็จะผลิตผักชีให้เราต่อไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เพื่อเขาจะได้ผลิตผักชีให้เราอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณก็จะเห็นได้ว่าในการปลูกผักชีนั้นไม่ยากนะคะ เราสามารถปลูกในกระถางเล็กๆได้อย่างแก้วพลาสติกแบบนี้ค่ะ ก็ปลูกได้ง่ายๆค่ะ ถ้าคุณอยู่ในแฟลตหรืออยู่คอนโดมีเนื้อที่จำกัดเนี่ยก็สามารถปลูกผักชีแบบนี้ได้ค่ะ ถ้าสนใจก็ลองดูค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ